ว้ายทุกคนดูสิประเดิมด่านแรกด่านแคบมาก อุ้ยมันเอา add-on แดงมาว่ะ พี่ต้องไปกินดอกไม้ อุ้ยให้ฉัน ของฉัน อุ้ย อุ้ย อุ้ยเธอฉันทำอะไรอะ perk ฉันกด perk ไม่ถูก นี่คืออะไรอะ เก็บแล้วเอาไปทำอะไร อ๋อกินเรืองแสง อร่อยมาก กินแล้วไงต่อ กินแล้วไงต่อ อุ๊ยอะไรเกาะน่าเกลียด มันเป็นเหมือนหนอนน่ะทุกคนดูสิ อุ๊ยเครื่องปั่นไฟเดี๋ยวนี้ดูสิคะ ดูที่เครื่องปั่นไฟสิ อุ๊ยเพื่อนล้มแล้วหนึ่งอ่ะทำไงดีวะผีตึงแน่เลยวะ โอ้ล้มสองแล้วค่ะ กระสือคือโหดแท้ ยังไม่ได้สักเครื่องเลยเพื่อนรอก่อนให้ฉันปั่นไฟก่อน ทำไมปั่นเครื่องช้าจัง หงุดหงิดว่ะ อุ้ยกระสือทำไมดุจังอ่ะ ล้มสามแล้วแน่เลยเนี่ย อ้าวแล้วทำไมไม่ลุกขึ้นล่ะไหนบอกว่าเพื่อนลุกเองได้ เพราะนั่นไงลุกแล้ว นี่ทำไมไม่ลุกล่ะคนเนี้ย เพื่อนสองคนนี้น่าจะมาด้วยกันนะคะ นี่คนนี้ติดสถานะ โอ้เดี๋ยวฉันแสดงกายกรรมก่อน F เขาเป่าแคนเป่าแคนเออไม่ใช่นี่ เออ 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 ทำอะไรวะ พวกมึงเต้นสิ <laughs> อะไรวะเนี่ย คืออะไรอ่ะงงนะ นั่นไงมาแล้วมาแล้ว พี่งงมากทำไมตีกองอ่ะคืออะไรอ่ะ โอ๊ยอะไรวะเนี่ย เออเหมือนลิงตีกอง ลงมาค่ะ อ๋อ เอ๊ะทำไมเหมือนเขาเห็นออร่าฉัน อยู่นะเหมือนจะลอยมาแล้วนะ ตายแล้วเพื่อนล้มฉ่ำผีตึงแน่เลยพี่ว่าเนี่ย ฉันตายแน่ๆเพื่อนในทีมคือทำอะไรกันอยู่ มันเห็นออร่า มึงไม่ได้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  ถอดหัวมาแล้วเพื่อนลมไม้ไปหรือยังเนี่ย นั่นไงนั่นไง เสียงไล่ล่ามันน่ากลัวอยู่นะทำไมเพื่อนมีขี้เถ้าพุ่งออกมาจากตัววะ ฉันไม่เข้าใจ เอาไม่ฮิวเพื่อนล่ะ ทำไมไม่ฮิวกันล่ะ อุ๊ยถุยน้ำลายใส่ฉันเหรอ เอาแล้วคนนี้ฮิวไม่เสร็จ เอาแล้ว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  กูเอาแล้วเอาแล้วฉันโดนแล้ว ชิบหายแล้ว มันบินต่ำจังวะ อุ้ยน่ากลัวอยู่น่ากลัวอยู่เธอเขาทำถึง ทำถึงทำถึง ทำถึงทำถึง กระสือตาบอดกระสือตาบอดเธอ เอาเพื่อน เออเจาะจึงจึงจึงเจาะจึงจึงจึงเจาะ เออ จึงจึงเจาะจึงจึงเจาะเออเลิศ <laughs> อะไรวะเนี่ย งงมากแล้วก็สื่อคือบินต่ำมาก เออจริง พี่ก็ว่าอย่างนั้นแล้วเอา perk เล่นกีตาร์มาเนี่ยคือแบบว่า เอา perk ดีดกีตาร์มาตีกลองค่ะสักพักล่าสุดจะมีแบบ เป่าแซกโซโฟนด้วยไหม โอ้ยพี่ต้องกินดอกไม้อ่ะทุกคน อร่อยจังอร่อยมาก เหลือสามเครื่องเหลือสามเครื่องค่ะทุกคน งงมาก งงกับระบบกระสืออยู่นะ perk ข้างล่างมันทำอะไรได้วะ หรือว่าตี ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าดอกไม้เนี่ยทำให้รถเฟดแต่ว่าสังเกตไหมคะเครื่องปั่นไฟมีสีสันน่ะชอบ โอ้ไม่แล้วไม่ก็ skill ตรงนี้ต้องแก้นะเนี่ยของผีเนี่ย skill แคบ อุ้ยพี่เขาถมน้ำลายใส่หนูเกินอุ้ยถอดหัวแล้ว ถ่ายแล้ว โอ้โหบินติดหินผีบินติดหิน เรดาร์บินพังนะเนี่ย อู้เอาแล้วแล้วมันเอาแล้วมันเอาจริงแล้ว ว้าย โอ้ยมันเด้ากลางอากาศเลยว่าเอาไส้ตบอ่ะ ทำไมเดินแบบนี้ล่ะเสียบุคลิกหมดงงมาก ทำไมเดินแบบนี้เสียบุคลิกเป็นคนสวยๆ เดินเสียบุคลิกหมด <laughs> ทำไมเดินแบบนี้ล่ะไม่จริงๆอ่ะมันตอนที่เป็นร่างที่มีไส้ เหมือนเขาจะแบกคนได้ด้วยนะ ฉันอยู่บนนี้จะมีใครมาช่วยฉันหรือเปล่าเอ่ยฮัลโหล เหมือนกับว่าจะไม่มีระบบซ้ำใช่ไหมเขากันซ้ำด้วยใช่ไหม สองคนนี้เป็นคนไทยนะเนี่ยรักษาฉันหน่อย
I owe you one.
เหมือนจะเป็นเสียงภาคไทยหรือว่าพี่ลืมเปลี่ยนเสียงภาควะ แล้วอะไรปลิวออกจากตัวฉันน่ะ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
I appreciate it.
อุ้ยเสียงไล่ล่าเป็น เสียงไล่ล่าเป็นแบบดนตรีสมัยใหม่ ชุดสวยอ่ะเธอมันเป็นเสื้อเหมือนเสื้อผ้าไหมอ่ะเนี่ย เสื้อเหมือนเสื้อผ้าไหมอ่ะดูความเล่นแสงของเสื้อ พยาธิเหรอ เหมือน อร่อยจังเลยค่ะ กินเห็ดดิบ กินเห็ดดิบ <laughs> กินเห็ดดิบอ่ะทำไมต้องกินเห็ดดิบด้วยอ่ะอีก2เครื่อง วันนี้ จริงค่ะมันก็น่าจะกินนะอุ้ยตัวเนี้ยมันกำลังจะเกิด พี่ได้ยินเสียงเครื่องอยู่ข้างบน เอ๊ะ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  อุ๊ย อุ๊ยกี่โผล่ปะน่ะ เพื่อนมาส่องไฟหน่อยเพื่อน ทำไมแสงไฟฉายเป็นอุ้ยมุมสวยมากเพื่อนวูบวาบวูบวาบเออ เพื่อนแกงฉันแน่เลยเครื่องข้างบนจะเสร็จอยู่แล้ว แล้วเพื่อน
I appreciate it.
มา เอาเห็ดไปด้วย ใดๆคือต้องกินเห็ดค่ะ มันน่าจะล้างสถานะที่แบบว่าถุยน้ำลายนะมั้ง กระสือจะถุยน้ำลายใส่เราเป็นน้ำลายเหมือนน้ำลายปนเลือด โอ้ยฉันไม่กินอะไรตรงนี้คะ มุมไม่สวย อร่อยมาก เออ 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 <laughs> อะไรวะเนี่ยมันช่วยอะไรวะ เออ เออ ฉัน <laughs> มันช่วยอะไรวะ ทุกคน เออ ฉันงงกับการตีกลองมากมันช่วยทำอะไรวะเนี่ย เราก็ไม่ได้อ่านความสามารถของมันเท่าไหร่ ต้องการ พี่ไม่มั่นใจว่าเสียงภาคเป็นเสียงไทยหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนกับว่าพี่ต้องไปตั้งค่าเสียงหรือเปล่า ทุกคน แต่พี่ชอบเสื้อเนี่ยพี่ชอบเสื้อ พี่แอบก่อนนะกลัวตายอ่ะอยากอยู่นานๆอ่ะ นั่นไงคะวิ่งอยู่นะคะกระสือเห็นไหมคะทุกคน อุ้ยฉันจะโดนโมริแน่เลยเนี่ยฉันต้องไม่ออกสตีฟอยู่ในพุ่มหญ้า เอาผีหลง เสื้อสวยอ่ะ เสื้อสวยอ่ะ นี่ใบไม้มันบั๊กหรือเปล่าเนี่ยมันยื่นออกมาเนี่ย เมื่อกี้เห็นเพื่อนวิ่งไปทางเนี้ยไปไหนแล้วว่าฉันต้องการการรักษา น่ากลัวน่ะ กลัวน่ะฉันอยากรักษาเพื่อนอยู่ไหนเอ่ย เสียงเจ็บดังอยู่นะคะตัวละครตัวใหม่วี ว้าย อุ๊ยเพื่อนนะ โอ้ยเพื่อนลากผีมาใส่ฉันทำไมเนี่ย งงมากไม่ปล่อยฉัน อุตส่าห์จะมาช่วยอีกคนน่ะ แล้วอีผีก็มาจังไรเปิดตู้ด้วยนะ ไปไม่รอดแล้วค่ะทุกคนงงมาก อีกแค่เครื่องเดียวเองอ่ะเศร้ามากตายก่อนเพื่อนเลยเพื่อนในทีมแกงอ่ะ นอยอะค่ะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวรอบนี้เรามาเล่นกับ NPC เนาะ NPC แกงฉันแน่เลยอ่ะ <laughs> เธอฉันอายอ่ะ อายอ่ะจริงๆนะตลกอ่ะเล่นกับบอทอ่ะเราไม่ใช่เมนผีด้วย เล่นเซอร์ยังพอได้มาเล่นผีอ่ะ ดูทุกคนดูสิ อุ้ยดู อุ้ยรถน่ะ
คือเวทีของฉัน
ชาร์จอา โอ้ยชาร์จอาเจียน แล้วทำไงอ่ะ อ๋อ แล้วพี่เอา perk พี่ไม่ได้เอา perk มา ถุยน้ำลายเหรอ เจอฉันหลงแมปแน่เลยเนี่ย มันย่อใส่ฉันด้วยนะอีบอทอ่ะ นั่นน่ะ ย่อใส่เหรอนาง NPC ไม่ได้ อ้าวฉันไม่ได้ใช้ skill เลย ฉันว่าเดินตีง่ายกว่า ลอยมาแล้ว อุ๊ยติดไหม นี่คุณลอยข้ามไม้ค่ะไส้อะ อุ้ยมันข้ามไม่ได้อ่ะ แรงอ่ะ อ้า อ้า ขอบคุณค่ะ อุ๊ยมุมมองบุคคลเปลี่ยนนะเนี่ย อุ๊ยตียังไงวะเนี่ยไส้อ่ะตียังไงเนี่ย อ้า โดนสตันอีกแล้ว มันวิ่งขอบแมปแล้ว อุ๊ยตียากจัง เมืองเล่นยากอ่ะ จริงเหรอพี่เพิ่งรู้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่ว่ามันช้าไปนิดนึง จะได้โมหรือเปล่า จะได้โมริหรือเปล่า ตรงนี้มีรอยเลือด เออ เอ๊ะทำไมมันหายไปอ๋อมันขึ้นมันปิดชื่อคนน่ะทำไมปิดชื่อคนน่ะ สัตว์ อ๋อมันก็จำ <laughs> มันไม่ได้อ่ะ ดูมันมองหลัง อุ๊ยฉันโดนจุกอ่ะ มันไปไหนแล้วอ่ะ พี่จับจังหวะไม่ถูกกับพี่ ต้องเล่นบ่อยๆ จะพยายามนะคะทุกคน ตอนนี้เล่นยากมาก ทำไงอ่ะมันต้องถุยน้ำลายก่อนหรือเปล่า นี่เอาไส้ตีแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะ หยิบ เออหยิบแบบนี้ค่ะเลิศเลิศ หยิบแบบนี้เลยเหรอเออเลิศเนาะ <laughs> หยิบแบบนี้เลยเหรอ มึงมันกระโดดใส่ฉันน่ะนาง NPC อ่ะ <laughs> จริงค่ะไส้แข็งแรงมาก มันทำอะไรคะ มันเก็บยังไงวะ เอ้า มือลั่นอีก อุ๊ย เสร็จแล้ว แทบไม่ได้ถุยน้ำลายเลย เมืองมันออกแล้ว ไล่ยากอ่ะ มันต้องฝึกอีกนิดนึงทุกคน 4ค่ะ ถ้าจะ4นะ มันออกหมดแล้ว เอาอีนี่ยังไม่ออก ใช่ค่ะ พี่ว่าตัวเนี้ยเก่งนะ ได้โมริค่ะ เออ ไส้แข็งแรงมาก เจอจบแล้วค่ะ เล่นกับ NPC ค่ะ สู้ NPC ไม่ได้ แต่ก็เล่นให้ดูแล้วกัน